สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยดักคอก้าวไกล ใช้แผนยิ่งกว่าเซียนเหยียบเมฆ ฮุบสองเก้าอี้ใหญ่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิต และอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกล เพื่อเปิดทางให้เลือกหัวหน้าพรรคใหม่ที่เป็นสสมาทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาว่า นายพิธาลาออกจากหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคพ้นจากตำแหน่งทั้งชุด ประชุมสมาชิกพรรคเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคใหม่ภายใน หกสิบ วัน แต่ยังมีกรรมการบริหารรักษาการอยู่ที่ประชุมร่วมสสกับกรรมการบริหารพรรคลงมติไม่น้อยกว่า สามในสี่ ลงมติขับหมออ๋องวงเล็บนายปฏิพัฒน์สันติพาดาออกจากพรรคเนื่องจากขัดมติที่ขอให้ลาออกจากรองประธานสภาผู้แทนราษฎรหมออ๋องหาพรรคใหม่ใน สามสิบ วัน เช่น ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเป็นธรรม ทำให้ยังคงมีสมาชิกภาพเป็นสสและคงตำแหน่งรองประธานสภาได้ ก้าวไกลเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภา สรุปได้ทั้งรองประธานสภาและผู้นำฝ่ายค้านในสภา จำนวนสสฝ่ายค้านเท่าเดิม พรรคเป็นธรรมมีสสเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ใครวางแผนให้เนาะ มือยิ่งกว่าชั้นเซียนเหยียบเมฆ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายกังวลเอกชัยป่วยรุนแรง อาจถึงแก่ชีวิต ขอเร่งส่งตัวไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทันที สืบเนื่องจากกรณีที่นายเอกชัยหงส์กังวาน ถูกส่งตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ไปพักรักษาตัวในทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อ แปด กันยายนที่ผ่านมา เนื่องจากไข้สูง ตัวเหลือง และตาเหลือง เมื่อ สิบสี่ กันยายน ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน เปิดเผยความคืบหน้าว่า วันนี้ สิบสาม กันยายน ทนายความในคดีของเอกชัยหงส์กังวาน นักกิจกรรมทางการเมือง และผู้ต้องขังคดีสิ้นสุดแล้ว วัย สี่สิบแปด ปี ได้ยื่นหนังสือถึงผู้อำนวยการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพื่อขอส่งตัวจำเลยไปเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดปทุมธานี ก่อนหน้านี้ เอกชัยถูกส่งตัวแอดมิดอยู่ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาตั้งแต่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และล่าสุด สิบสอง กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก แพทย์ก็ได้ตรวจพบก้อนเนื้อขนาด สิบเอ็ดคูณแปด เซนติเมตร อยู่ที่ท้อง ด้านขวาหลังจากได้รับการเจาะเลือดไปตรวจหาโรคและเซลล์มะเร็ง เอกชัยบอกว่าเป็นตำแหน่งใกล้กับนิ่วในถุงน้ำดี จุดเดิมซึ่งอยู่ติดกับตับที่เคยเป็นเมื่อปี สี่แปด แต่ได้รับการรักษาและผ่าตัดออกไปแล้วปีนั้น ครั้งนี้เขาใช้เวลารักษาและผ่าตัดรวมทั้งสิ้นเพียง แปด วันเท่านั้น ปัจจุบันเอกชัยรักษาตัวอยู่ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาแล้ว หก วัน โดยอยู่ในห้องผู้ป่วยรวม ซึ่งมีผู้ป่วยประมาณ สามสิบ เตียง ส่วนใหญ่เป็นนักโทษผู้ป่วยที่มีอายุมากแล้ว ป่วยหลายโรคอาทิเช่น น้ำท่วมปอด โรคเกี่ยวกับอายุรกรรม โรคทางต่อมไร้ท่อเป็นต้น อย่างไรก็ตาม ในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอกชัยถูกเบิกตัวจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มายังศาลอาญาเพื่อร่วมการพิจารณาในฐานะจำเลยในคดีคนอยากเลือกตั้งที่บริเวณหน้าสำนักงานสหประชาชาติหรือคดี ยู เอ็น หกสิบสอง เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เอกชัยเปิดเผยในระหว่างการพิจารณาคดีว่าเขาต้องการเข้ารับการรักษา ผ่าตัดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เนื่องจากเห็นว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีความพร้อมที่จะทำการผ่าตัดให้กับเขาได้ ในหนังสือลงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีใจความสำคัญระบุว่า เอกชัยมีอาการป่วยรุนแรง ผิวหนังภายนอกเป็นสีเหลือง และดวงตาส่วนของตาขาวเป็นสีเหลือง ไม่สามารถทานอาหารได้ และนอนไม่หลับ ซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ โดยแพทย์ให้รอฟังผลการตรวจเลือด และได้รับแจ้งจากแพทย์ผู้ทำการรักษาว่า อาจจะต้องนำชิ้นเนื้อในช่องท้องไปส่งตรวจเพื่อให้แพทย์วินิจฉัยโรคโดยละเอียด ทั้งนี้ทนายความมีความกังวลว่าอาการของจำเลยจะอยู่ในขั้นรุนแรงที่อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ และเอกชัยก็มีความประสงค์ที่จะขอให้ส่งตัวไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ในทันที เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์และบุคลากรทางการแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และจำเลยมีความมั่นใจว่าโรงพยาบาลดังกล่าวจะสามารถเยียวยาและรักษาชีวิตของตัวเองไว้ได้
ความคืบหน้าล่าสุด ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้อง ปมวันนอร์ให้โหวตพิธารอบสอง เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง สิบสาม กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่าได้อภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยในคดีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องของสสพรรคฝ่ายค้านในขณะนั้นจำนวน ห้าสิบสี่ คน ขอให้วินิจฉัยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในขณะนั้นยังคงไว้ซึ่งหุ้นส่วนและยังคงเป็นผู้ถือหุ้นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด บุรีเจริญคอนสตรักชั่นอย่างแท้จริงทำให้นายศักดิ์สยามเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการหุ้นหรือกิจการของห้างหุ้นส่วนอันเป็นการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด ประกอบพรบจัดการหุ้นส่วนและหุ้นของรัฐมนตรี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาตรา สี่ วงเล็บหนึ่ง เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายศักดิ์สยามชิดชอบสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่ง วงเล็บห้า ประกอบมาตรา หนึ่งแปดเจ็ด หรือไม่ โดยศาลได้กำหนดนัดพิจารณาคดีครั้งต่อไป ในวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้ยังมีมติเป็นเอกฉันท์ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยในคดีที่นายบัณฑิตพุ่มทิพย์ ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบแปด ว่าการกระทำของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมร่วมรัฐสภา มีคำสั่งให้ลงมติในการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลเพื่อแต่งตั้งนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งโดยที่ประชุมร่วมของรัฐสภามีมติว่าไม่สามารถเสนอชื่อซ้ำได้ตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภา สองห้าหกสาม ข้อ สี่สิบเอ็ด เป็นการจงใจให้พรรคพวกของตนได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศด้วยวิธีการที่ไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้การกระทำดังกล่าวมีลักษณะเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง หรือไม่ โดยศาลพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่าไม่ปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพียงพอที่แสดงให้เห็นว่านายวันมูฮัมหมัดนอมทาผู้ถูกร้องมีความมุ่งหมายและความประสงค์หรือการกระทำใดที่น่าจะทำให้เกิดผลเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง โรมแฉ สวทรงเอ ส่งไฟจากไทยเลี้ยงบ่อนพนันถามเศรษฐาอยากแก้ปัญหานี้ไหมนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายว่าตนเข้าใจดีว่าการตั้งรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีมีหลายขั้วทำให้นโยบายของรัฐบาลจึงไม่อาจดุดันไม่เกรงใจ เหมือนตอนหาเสียงเอาไว้ได้ จึงทำให้นโยบายที่ออกมาต้องเกรงใจพวกพ้อง และสุดท้ายวันนี้พรรคแกนนำไม่เหลือนโยบายอะไรต้องให้พรรคร่วมจูงจมูกกันไป ที่ผ่านมาประเทศมีปัญหาด้านของการทุจริตคอร์รัปชันภายในระบบราชการอย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตั๋วช้าง ซึ่งเป็นความท้าทายของระบบคุณธรรมในระบบราชการของเรา เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตำรวจต้องทุจริตหาเงินมาซื้อตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านรีดไถ ให้กับประชาชนต้องจ่ายส่วยสินบน รวมถึงสร้างเครือข่ายอำนาจนิยม ทำให้ตำรวจต้องอยู่ภายใต้ระบบอุปถัมภ์ของผู้มีอำนาจ ถามกันอย่างตรงไปตรงมาว่าภายใต้รัฐบาลของนายเศรษฐาจะแก้ปัญหาในเรื่องของระบบอุปถัมภ์ของวงการตำรวจอย่างไร จะยังมีตั๋วช้างภายใต้นายกรัฐมนตรีคนนี้หรือไม่ ซึ่งนอกจากเรื่องของตั๋วช้างแล้ว ยังมีเรื่องของตำรวจราบ ซึ่งเป็นช่องทางให้การแทรกแซง แต่งตั้ง โยกย้ายตำรวจให้ข้ามหน่วยงานไปยังหน่วยงานที่เขาไม่รู้จักและไม่อยากไป ใครที่ไม่ยอมรับก็จะถูกทำรงวินัยนานถึง เก้า เดือน นี่คือความเน่าเฟะของระบบอุปถัมภ์ที่ไม่ได้รับการเหลียวแลจากผู้มีอำนาจในรัฐบาลเป็นเวลานานหรือแม้กระทั่งการทุจริตในกองพันตำรวจ ซึ่งสร้างหนี้สินให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกือบ หนึ่งพัน ล้านบาท ข้อมูลที่ตนมีทั้งคลิปเสียง มีทั้งเอกสารต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อนายกรัฐมนตรีว่าใครเกี่ยวข้องกับกระบวนการยาเสพติดบ้าง ซึ่งตนต้องบอกว่าสวสองคนที่เกี่ยวข้องใช้ชื่อย่อว่าสวทรงเอและสวพอพาน พูดคุยกับนักธุรกิจชื่อย่อนายดี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเคลียร์คดียาเสพติด โดยมีตำรวจผู้ใหญ่สองคนเข้ามาเกี่ยวข้อง สวทรงเอมีการพูดคุยกับนายดี้ว่าธุรกิจไฟฟ้ามีไว้เพื่อจ่ายไฟฟ้า เข้าบ่อนการพนัน ซึ่งในอดีตนั้นเมืองท่าขี้เหล็ก ไม่มีไฟฟ้าใช้ทั้งเมือง จึงได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในประเทศนั้น และให้สวทรงเอเป็นตัวแทนในการขายไฟ เพื่อนำไฟฟ้าไปใช้ในบ่อนธุรกิจการพนัน ซึ่งตนนั้นสะดุดกับชื่อบริษัทแห่งหนึ่งคือ หงปัง ซึ่งเป็นบริษัทที่มีการเกี่ยวข้องกับพวกว้าแดง หนึ่งในกระบวนการยาเสพติดระดับโลก ฉะนั้นเมื่อนายดี้รับช่วงธุรกิจต่อจากสวทรงเอ จึงไม่แปลกเลยที่จะถูกบชปสติดตามตัวทำให้นอกจากไฟฟ้าในประเทศเราจะถูกนำไปหล่อเลี้ยงบ่อนการพนันตลอดที่ผ่านมา ประเทศไทยของเรานั้นยังส่งไฟฟ้าไปยังกระบวนการการค้ายาเสพติดผ่านเครือข่ายของสวทรงเอใช่หรือไม่และยาเสพติดเหล่านี้ก็ถูกส่งกลับมาขายให้กับคนไทยส่วนวงเงินก็ถูกส่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อจ่ายค่าไฟฟ้าและผลิตยาเสพติดต่อวนเวียนเป็นวงจรอุบาทเช่นนี้นอกจากนี้ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ชื่อย่อว่าป หนึ่ง และป สอง ที่เป็นถึงระดับผบตรแต่เป็นผบตรคนละช่วงเวลาและ มีการอ้างว่า เพื่อช่วยเหลือและเคลียร์คดีเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งการวิ่งเต้นคดีของสวทรงเอผ่านการรับรู้ของอดีตผบตรป หนึ่ง แล้วนอกจากนี้ยังมีการแสดงให้เห็นว่าพวกเขารู้จักกับคนในบชปส ซึ่งระหว่างที่มีการปิดสมัยประชุมสวทรงเอคนนี้ก็ยังอยู่รอดปลอดภัย แม้จะมีการแจ้งข้อหาบ้างทั้งนี้ หากนายกรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้และอยากได้แฟลชไดรฟ์ตนยินดีนำไปส่งให้ถึงหน้าบัลลังก์แต่ถ้าใครจะมาเอาตนไม่ให้ท่านต้องมารับด้วยตัวเอง